สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม Yulgang ทุกคนนะครับ โอ้ผมก็เออหายหายไปนานนะ ที่หายไปก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะครับ น่าจะเดือนเมษาทั้งเดือนหรือว่าตั้งแต่มีนานะครับ เมษากลับบ้านสงกรานต์ก็ กลับมาก็ก็ไม่ได้เปิดเลยเสียดายช่วงช่วงเมษาน่าจะมีแบบบัฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะรู้อยู่แต่ว่าแบบไม่มีเวลาเปิดจริงๆนะครับ อันนี้เป็นอ่าตี้ที่เล่นสายฟรีนะครับ ตี้ธนูนินจาแล้วก็หมอนะครับ ที่เล่นอยู่เซิร์ฟราชันกระบี่นะครับ วันนี้ก็เหมือนมันจะมียาเทพไร้มนทินแจกตั้งแต่ช่วงที่เป็นเอ่อวัน วันแรงงานเนาะนี่ผมได้มาผมรับมาแล้วนะครับ โค้ดมันก็มีแจกอยู่ที่หน้า หน้าเว็บเนาะเดี๋ยว หน้าเพจหน้าเพจ Facebook Yulgang นะครับ เดี๋ยวผมเอาอีกตัวหนึ่งก่อน เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งเข้าตี้ก่อนตอนนี้ตอนนี้เปิดครบเปิดครบแล้วแหละนะครับ แต่ว่ายังวิ่งยังวิ่งมาไม่ครบนะเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งสวัสดีนะครับ ยังคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ เหมือนตอนนี้ราคาเงิน เอ็ม เหมือนจะดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟราชันกระบี่นะ ก็ค่อนข้างที่จะ หาที่เวลง่ายอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่า เออใครใครอยากมาเล่นเนาะ ส่วนแนวทางการเล่นสายฟรีของผมมายังไงก็ลองย้อนย้อนดูนะ ย้อนดูดูคลิปเก่าๆของแก๊งนี้ผมนะ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งยันหนึ่งร้อยแปดเนาะตอนนี้ บางตัวก็หนึ่งร้อยแปดบางตัวก็หนึ่งร้อยเก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปตีนะฮะ กดยาเทพไร้มนทินแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมไปตีพี่ภพนะ จริงๆเซตมันค่อนข้างกากนะ เป็นเซตเซตเก้าสิบด้วยซ้ำนะครับ ธนูก็ แบบธรรมดาธรรมดานะครับ คืออันนี้คือสายประหยัดนะ ตอนตอนที่ผมมาเล่นน่ะ รู้สึกว่าเซิร์ฟมันเป็นช่วงที่เซิร์ฟเปิดใหม่แล้วราคาของมันค่อนข้างแพงนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนาะ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นต่อจนจน จนมาถึงปัจจุบันแหละ ผมก็เลิกเล่นไป เลิกไปบ้างเล่นบ้างนะครับ เดือนนึงอาจจะเปิดมาเวลสักทีนึงนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่คือจุดหมายก็จุดมุ่งหมายในการเล่นก็ไม่ได้มีอะไรชัดเจนนะครับ ก็เล่นแบบสนุกๆนะครับ เบื่อก็เลิกเล่นนะครับ คิดถึงก็กลับมาเล่นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใคร เอ่ออยากทำตี้สายฟรีเป็นตี้ธนูก็แนะนำลองลองลองย้อนดูคลิปเก่าๆผมนะครับ ผมมีแนะนำอยู่เกือบทุก ทุกช่วงการเก็บเลเวลเนาะ แต่หลักๆที่เล่นง่ายคือ อย่างที่บอกไปนะครับ มันจะมียาเทพไร้มนทินแจกอยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นประจำนะครับ เป็นประจำทุกๆครั้งที่มีวันหยุดนะฮะ อันนี้ก็ยาฟรีล้วนๆนะครับที่ ที่เล่นมานะครับ กดมนทินบ้างลายเขียวบ้างตามที่มันแจกนะครับ บอทมังกรไม่ได้ใช้นะครับตี้นี้นะครับ ถ้าผมจะใช้บอทมังกรก็ต่อเมื่อที่ผมแบบมั่นใจว่าผมจะได้เปิดมันครบทั้งอาทิตย์นะครับ เพราะว่ากะจะเก็บเงิน เอ็ม ด้วยเหมือนจะรู้สึกว่า ตี้นี้มีเงิน เอ็ม ไม่เยอะมั้งเนี่ย เหมือนจะยังไม่ได้ทำอาวุธสำหรับหนึ่งร้อยสิบด้วยซ้ำนะครับจำได้อาจจะน่าจะทำเซตเสร็จแล้วแหละนะครับ เซตหนึ่งร้อยสิบน่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับตี้นี้เนาะ โอเค อันนี้ผมยิงมอนชิวๆเนาะ ประมาณ monster น่าจะประมาณสองตัวนะครับ ยืนยิงอยู่ตรงนี้ จริงๆ ถ้าไม่ติดอะไรเนี่ยก็เก็บของก็น่าจะดีนะ ผมมีนินจาตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้เก็บของ จริงๆไม่มีก็ได้นะ ถ้าจะเล่นตี้นูล้วนก็ก็ลุยเลยนะฮะ ถ้าจะนูล้วนก็ลุยได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขยับมาตรงนี้ดีกว่า อ่า เผื่อได้ เผื่อได้ เผื่อได้เพิ่มนะครับ นี่ขยับมานี่อีกนิดนึง อ่ะ โอเค เผื่อได้สามตัว รู้สึกว่าสองตัว เหมือนจะ เหมือนจะเหลือๆแล้วนะครับ เหมือนจะเหลือๆแล้ว ทันไหม ทันยิงไหม ก็พอดีนะ จริงๆก็พอดีนะ เอาจริงๆก็กำลังดีสองตัวนะครับ สามตัวก็อาจจะฝืนไปยิงไม่ชิวนะครับ อันนี้ก็พอดีตายนะครับ กดยาเทพไร้มนทิน ตอนนี้บัฟที่สามสิบมั้ง ได้ตัวละประมาณ หกหมื่น นะครับ ก็น่าจะได้อีกสักเวลหนึ่ง ตัวนี้หนึ่งร้อยแปด ก็น่าจะขึ้นหนึ่งร้อยเก้าได้นะครับ อืม ก็เล่นเรื่อยๆ ส่วนตัวที่อยู่เซิร์ฟสวรรค์ทลายปัตตภีก็จริงๆก็สลับสลับกันเปิดกับตี้นี้นะครับ ถ้าไม่เปิดตี้นี้ก็เปิดตี้นู้นนะครับ แต่ผมจะไม่เปิดทั้งสองตี้นะครับ เพราะว่าเหมือนจะสงสารคอมเนาะ อันนี้ก็เปิดแค่แปดจอชิวๆไปนะครับ แต่ถ้าเปิดอีกก็น่าจะ น่าจะ น่าจะโหดไปนะครับ สิบสองจออีกสี่ตัวเหรอ ก็น่าสนใจอยู่ <laughs> โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็ใครถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็อาจจะทักมาหาที่ Facebook KIKKOK Channel ได้นะครับ หรือไม่ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แหละนะครับ ว่าเก็บเลเวลยังไงเล่นยังไงก็ถามมาได้นะครับ แต่หลักๆแล้วก็คงจะแบบใครที่แวะเวียนไปวนไปเวียนมาก็น่าจะคล้ายๆผมนะ เลิกบ้างเล่นบ้างเลิกบ้างเล่นบ้างวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เก็บ ไอ ดี ไว้ผมเองก็จดๆไว้นะ เดี๋ยวมันจะลืมนะครับ ถ้าไม่จดไว้เดี๋ยวลืมนะฮะ เดี๋ยวจะลืมนะครับ ตอนนี้ผมตีพิภพอยู่นะครับ ของที่ผมใช้นะฮะ นี่เลย เซตเก้าสิบนะครับ สายชิลนะครับ เซตเก้าสิบ สายชิล เกาะยังไม่ตีเลยนะครับ <laughs> คือตามมีตามเกิดอะ อารมณ์แบบตามมีตามเกิดอะเนาะ ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้สั้นๆแล้วกัน แวะมาทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลาไปแล้วคลิปนี้นะครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดถูกใจ KIKKOK Channel ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ